แบรด
ครับเชฟ
ใช้ voucher ไป เก้าพันแปดร้อย นะครับ
ครับผม
แล้ววัตถุดิบไหนที่แพงที่สุดครับ
มะเขือม่วงครับ
เท่าไหร่ครับมะเขือม่วง
พันห้าครับ
เลขตัวนะครับ
Italian basil ครับ หนึ่งพันครับ
หนึ่งพัน บาท
ใช่ครับ หนึ่งพัน แล้วผมหยิบมาสองอันครับ
แล้วมะเขือเทศเท่าไหร่อ่ะ
มะเขือเทศก็มาอีกสองอันเหมือนกันครับมะเขือเทศก็อีก หนึ่งพัน ครับ
แต่แบรดไม่ได้เอาเนื้อสัตว์มาเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เอาเนื้อสัตว์มาเลยครับ เป็นความตั้งใจผมผมอยากจะทำ vegetarian ด้วยครับ
วัตถุดิบมันถ้าเลือกราคาปานกลางองค์ประกอบก็จะเยอะ
อย่าลืมนะครับ จะทำเป็นวีแกนหรือมังสวิรัติเนี่ยต้องชนะคนอื่นให้ได้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
การทำอาหารมังสวิรัติของผมเนี่ยถ้าเราไม่ลองเสี่ยงดูเนี่ยแล้วเราจะนำหน้าพวกเขาได้ยังไง มังสวิรัติเนี่ยผมก็ต้องพยายามที่จะดึงรสชาติของแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวขึ้นมา
แบรดครับ
ครับผม
ตอนนี้เหลือเวลาแค่เพียงหกนาทีเท่านั้นนะครับ จะทันไหมครับ
ต้องทันครับเชฟต้องทันครับ
เหลือกี่ขั้นตอนครับ
เหลืออีกสองขั้นตอนครับ
หกนาทีนะครับแบรด
เครียดจริงๆบอกเลยว่าเครียดเครียดมาก
แล้วจะทันเหรอครับ
ต้องเร่งครับ
มันคือรอบที่จะเข้า semi-final แล้วอะมันสำคัญอะเราจะไม่ไม่ทันไม่ได้อะตัวที่ยากที่สุดอะคือมะเขือม่วงเพราะว่าเราเพิ่งลงเอง
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา ยกมือ
ผมมั่นใจในตัวรสชาตินะแต่ว่าหน้าตามันจะไม่เท่าคนอื่นเขา
แบรดครับ
ครับผม
ตัวไหนแพงที่สุดในจานนี้
ตัวที่แพงที่สุดมะเขือม่วงครับ หนึ่งพันห้าร้อย ครับมะเขือเทศลูกละห้าร้อยครับ โหระพาอิตาเลียนครับแพ็คละ หนึ่งพัน ครับ
ถือว่าซื้อได้ถูกนะครับ
เออไม่มั้งครับเชฟ ก็เลยกลายเป็นจาน vegetarian ที่แพงที่สุดในโลกเท่าที่เคยทำมาเลยครับ โดยการที่จะเอาโหระพาอิตาเลียนมาสกัดเป็นน้ำมันใส่เข้าไปในนาโปลีซอสมะเขือเทศอิตาเลียนผมทำเค้กมะเขือเทศครับมะเขือม่วงเอาไปทอดเพื่อให้ได้ความกรอบและดึงรสชาติเขาออกมาอีกทีครับสีขาวเบชาเมลเป็น white sauce ครับน้ำมันโหระพาครับ
มังสวิรัติอะทั่วไปจะคิดว่าแบบผักล้วนจืดหรือเปล่ามันเป็นการเสี่ยงอะแล้วผมมามีความตั้งใจจริงที่อยากจะทำอาหารมังสวิรัติอยู่แล้ว
แบรดครับ
ครับ
จานมังสวิรัติ หนึ่งหมื่น บาท อร่อยครับ
ขอบคุณครับ
แบรดได้ทำเค้กซอสมะเขือเทศเข้าไปแต่ละชั้นมันได้รสชาติทุกทุกชั้น มะเขือม่วงทอดออกมาสุกเค็มแต่ว่ากินคู่ไปกับซอสขาวแล้วเนี่ยมันพอดีกันเลย มันเป็นจานมังสวิรัติไม่จำเป็นที่จะต้องมีเนื้อสัตว์ในจานจานนี้เลย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับ
ขอบคุณมากครับเชฟขอบคุณมากครับ ไม่ไม่คิดว่า feedback จะได้ดีขนาดนี้คุ้มกับ หนึ่งหมื่น บาทที่จ่ายไป
อันนี้ดิฉันถือว่าเป็นการจัดการกับงบประมาณที่ค่อนข้างฉลาด เนื้อสัตว์มันแพง และเราสามารถทำอาหารมังสวิรัติได้ เป็นอาหารมังสวิรัติที่ อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ กินอร่อยแล้วดีต่อสุขภาพครับหลักการทำอาหารของผมอยู่แล้วใครว่าอาหารเพื่อสุขภาพไม่อร่อยไม่จริง ทำได้ <laughs> วันนี้รอด
Haley Konya, H group.